ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอวันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านบ้านบ้าน episode 0นะคะ เอ้ยไม่ศูนย์สิคราวที่แล้วศูนย์ไปแล้ว อันนี้เป็น episode 1แล้วนะคะทุกคนทรายจะเริ่มจากการที่ครั้งที่แล้วเนาะ episode 0เนี่ยคือเราอะไปจองบ้านใช่ไหมคะ พอเราเลือกบ้านหลังที่ถูกใจได้แล้วเนี่ย เราก็ไปวางเงินจองนะคะ วางเงินจองเสร็จแล้วทำอะไรต่อสำหรับมือใหม่หัดซื้อบ้านหลังแรกนะคะ ก็คือต้องไปติดต่อธนาคารนะคะสำหรับคนที่จะกู้ในการซื้อบ้าน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเงินสด cash flow มากๆเนี่ยก็ตามสบายตามขั้นตอนเลยนะคะ <laughs> แต่ของไซเนี่ยไม่ได้ไซต้องกู้นะคะไซไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น ก็เป็นการกู้บ้านนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราถามกับโครงการของเรานะคะ ว่าทางโครงการอ่ะเขามีดีลอะไรกับธนาคารอะไรบ้าง คือแต่ละโครงการแต่ละเซลล์อะไรเงี้ยเขาก็จะมี contact ของคนที่เป็นพนักงานสินเชื่อของแต่ละธนาคาร ก็ถามเขาดูแล้วก็ลองดูธนาคารที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ยื่นไปนะคะ แต่ว่าแนะนำเลยนะเพื่อนๆ ให้ยื่นประมาณสัก 3 หรือ 4 ธนาคาร 3เนี่ยน่าจะเป็นขั้นต่ำนะคะ ที่ยื่นไปเพราะว่ามันตอบไม่ได้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะคะ บางทีแนวโน้มดีแต่สุดท้ายเรา final อาจจะออกมาแล้วแป้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยื่นเผื่อๆไปนะคะ ระยะเวลาในการเตรียมเอกสารเนี่ยก็จะอยู่ที่ฝั่งเราว่าเราเตรียมได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็หลังจากส่งให้เขาเนี่ยมันก็จะแล้วแต่ธนาคารอีกว่าธนาคารไหน process เป็นยังไง แล้วก็คนที่ดำเนินเรื่องสินเชื่อให้เราเนี่ยเป็นคนไวเป็นคนแบบสาย push สายผลักอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นสายเนี่ยเขาก็จะกระตือรือร้นมากๆนะคะ หรือว่าเขาเป็นสายแบบ slow chill out อะไรแบบนี้มันก็จะแบบไม่ทันใจเราหรือบางคนนะคะ บางคนก็มีแบบว่า
เหมือนโทรมาทักทายแล้วให้ add ไลน์อะไรแบบนี้พอ add ไลน์ไปไม่เคยตอบกลับมาอีกเลย
ก็มีนะคะทุกคน
นี่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอากฎเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ แต่ก็บอกกับทุกคนไว้ว่าต้องเตรียมใจเพราะว่าคนมีหลายแบบในการติดต่องานนะคะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ เราก็ต้องมาดูกันว่าแบบมันจะ manage ยังไง แล้วมันจะทันกับสิ่งที่โครงการทำสัญญาเอาไว้ตอนที่เราไปจองบ้านหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในโครงการเกือบทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรเร่งรัดเนาะเช่น ถ้าจองภายในเดือนนี้จะได้ส่วนลดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการเร่งเราไปในตัวว่าให้รีบๆทำ process เรื่องของสินเชื่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีข้อติดขัดบางอย่างที่แบบโอ้ยเหมือนจะเสร็จแล้วแต่แม่งไม่เสร็จสักทีอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะต้องเสียในเรื่องนี้ไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีสัญญามาว่าถ้าสมมติว่าทางธนาคารอนุมัติเท่านี้เท่านี้แล้วเราจะต้องไปโอนบ้านภายใน 7 วัน 3 วันอะไรก็อย่าลืมอ่านตัวสัญญาให้ดีนะคะทุกคน เรื่องถัดมาที่เราต้องทำนะคะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าธนาคารไหนเขาอนุมัติเรานะคะ เราก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมเอกสารไปทำสัญญาซื้อขายบ้านที่โครงการ ซึ่งวันนี้เราจะไปทำสัญญาซื้อขายบ้านที่โครงการนะคะทุกคน ก็เลยจะพาทุกคนไปด้วยกันค่ะ บ้านก็ 80% เป็นของเราแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าเอาสัญญาซื้อขายบ้านอันเนี้ยแล้วก็ไปทำสัญญาเซ็นสัญญาสินเชื่อกับธนาคารก็จบเรียบร้อย แต่ทรายจะบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของการตรวจบ้านมาด้วย เพราะว่าทรายคุยกับทางโครงการแล้วเขาสามารถให้ทรายเข้าไปตรวจบ้านก่อนได้ ก็เลยเข้าไปตรวจบ้านมานะคะ ซึ่งโอ้โห นิดนึงอะทุกคน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักงานขายของโครงการบ้านแล้วนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ในโครงการบ้านที่เราซื้อนี่แหละ ตอนนี้เรากำลังอ่านสัญญานะคะ ก่อนจะทำใดๆเนี่ยทุกคนอ่านก่อนสักเล็กน้อยถึงแม้ว่าเราจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่เราจะได้รู้รายละเอียดของสิ่งที่เราเซ็นไปนะคะ เดี๋ยวอ่านเสร็จเซ็นเสร็จนะคะแล้วก็จะจบในเรื่องของ process การทำสัญญาซื้อขายบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเซ็นกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราแวะไปดูบ้านนิดนึงเนาะเดี๋ยวทรายจะไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ
ไหนคุยกับลูกหน่อยตี
คุยอะไรคะ
วินนี่จ๋าโอ้ยอย่าจับลูกอย่างนั้นดิไงกลัวลูกไม่ดิ้นว่างั้นเถอะ
<laughs> อ่ะเรามาไหว้ตรงนี้กัน ก็คือยกมือไหว้ธรรมดานะพี่ต้น เพราะว่าไม่มีอะไรเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไหว้ที่บ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงศาลพระภูมิหลักของหมู่บ้านด้วยนะคะ ตอนนี้สรรพนามในการเรียกกันนะคะจากเมื่อก่อนเป็นมะมิมใช่ไหม
เธอชัดๆหน่อย
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ป๊าป๊าวินนี่มามีวินนี่
วินนี่ วินนั่น วินโนน โอเค เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็มาไหว้บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ แล้วก็ศาลพระภูมิของโครงการเรียบร้อยนะคะ ที่นี่เป็นพระพรหมเฮ้ยเราก็ไปไหว้พระพรหมมาเหมือนกันนะ จะบอกว่าคือพระพรหมเอราวัณอะตรงสี่แยกราชประสงค์อะค่ะ ตอนที่จะซื้อบ้านเนี่ยแล้วก็เรื่องของกู้บ้านเนาะแม่ทรายก็ไปบนพระพรหมนั่นแหละค่ะ <laughs> อย่าแกล้งแม่ ไอ้ <laughs> เวียนหัวจริง เวียนหัว ทุกคนคะ เดี๋ยวจบจากวันนี้นะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ตรวจบ้านนะคะ ตรวจบ้านรอบแรก คือเหมือนกับว่าระหว่างที่เรารอธนาคารอนุมัติอะไรเงี้ย เรามั่นใจว่าเราจะเอาที่นี่แน่ๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะแบบว่าเอาทีมตรวจบ้านนะคะ เข้ามาตรวจบ้านได้เลย ตรวจเบื้องต้นครั้งแรกก่อน ว่าบ้านที่เราเล็งไว้เนี่ย มีตรงไหน defect อะไรยังไงบ้าง เข้ามาตรวจครั้งแรกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันวันตรวจบ้านค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน จะบอกว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็คือการมาตรวจบ้านค่ะ แต่ตรวจบ้านในที่นี้ต้องเล่าก่อนว่าเวลาที่เราซื้อบ้านโครงการนะคะ มันจะมี2แบบเนาะก็คือแบบแรกเราสามารถที่จะโอนก่อนแล้วก็ค่อยมาตรวจบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในสัญญาของเราเนี่ยมันเป็นยังไง คือบางสัญญาเนี่ยเขาก็จะเร่งรัดว่าแบบกู้บ้านผ่านแล้วภายใน7วันเราจะต้องโอนเลยอะไรแบบนี้มันก็จะมีเวลาในการตรวจบ้านน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาทำสัญญาเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาว่าแบบอันเนี้ยเราโอนก่อนแต่ว่าเรายังไม่เซ็นตรวจรับนะ เดี๋ยวเราจะขอเซ็นตรวจรับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ช่างของเราอะไรแบบนี้เข้ามาตรวจรับบ้านให้ละเอียดก่อนนะคะ อย่างที่2ก็คือเราจะยังไม่โอนบ้านนะคะ ก็คือยังไม่ไปโอนไม่ไปทำอะไรทั้งนั้น แต่จะเข้ามาตรวจบ้านก่อน เพื่อให้ช่างของโครงการเนี่ยเขารับผิดชอบในส่วนที่มันชำรุดมันเสียหายมันไม่ตรงตามสเปคอะไรต่างๆทั้งหมดนะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้านค่ะ
อ๋อ
เข้าบ้านไม่ได้ความโง่นี้
เราเขาไม่รู้เขาเป็นคนล็อกบ้านเอง
ไปแล้วจ้ะสองคนเนี่ย ผู้ที่จะปลูกดอกไม้ต้นไม้ในบ้านเรานะคะ เขามาเล็งมาแล้วเขาจะปลูกอะไรทำไม
แม่จะปลูกดอกไม้ให้สวยงามมากตรงนั้น จะมีแต่ดอกไม้
ความป่ามาแล้วหนึ่งน้องสาวนะคะ ทั้งสอง
หันหน้านี่น้องสาว
ถ่ายรูปแล้วหนึ่ง ค่ะอ๋อนี่เขามาครั้งแรกนะคะ แม่นี่คือห้องแม่
ใหญ่จัง
ประชดใช่ไหมคือห้องนี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์จริงๆแล้วอะแต่ว่าเขาว่าทำออกมาเพื่อให้เหมาะกับคนสูงอายุนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆ มันไม่มีแบบอะไรมาขวางกั้นให้เขาง่ายๆนะคะ มีบาร์จับอะไรแบบนี้นะคะ
สำหรับผู้เฒ่า
สำหรับคนสูงอายุ นี่ก็คือโฉมหน้าของคนที่มาช่วยเราในการตรวจบ้านนะคะ น้องโบจาก .x ค่ะ แล้วก็คุณทีโน่นะคะ เราต้องเรียกน้องอ่ะ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ทำบริการตรวจบ้านนะทุกคน แต่ว่าเขาเป็น Interior Designer ใช่ไหมคะ เป็น Interior แล้วก็รับเหมาต่างๆนะคะ อย่าลืมใช้บริการ .x นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
เราว่าทุกคนต้องเห็นเขาในช่องของอินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก พอเรียกได้ว่ากวาดบ้านอินฟลูเอนเซอร์มาแล้วทั้งวงการนะคะบ้านเราด้วยหรือเปล่านะ ติดตาม episode ต่อไปค่ะ ไปวันนี้พาอาม่าไปดูบ้าน เนี่ยจริงๆแล้วบ้านสูงอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยเหมาะกับคนสูงอายุเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยหอบหายใจละ อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ ขึ้นมาก็จะเจอกับ powder room ก่อนนี่โถงของเรานะคะ
เรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้มาก
เพดานสูง นี่ไปดูแม่เขามาสำรวจห้องแล้วนะคะ สวยไหม
สวย
แล้วใส่ก็ชอบความที่แดดส่องลงแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ห้องน้ำในตัวสำหรับห้องนี้ มองจากตรงนี้บ้านเราเห็นมุมนั้นปะเป็นทะเลสาบด้วยเห็นปะ
เออ
ให้ในกล้องอาจจะดูไกลนะคะ แต่ของจริงคือใกล้มาก ตรงนี้จะเป็นลาน เดี๋ยวหนูจะทำเป็นที่นั่ง แต่ก็จะปลูกต้นไม้ล้อมนิดนึงแหละ
ใช่
แล้วก็ปาร์ตี้หมูกระทะ
ใช่
คือจริงๆห้องนี้ในอนาคตก็จะเป็นห้องลูกนะคะ คิดเอาไว้เพราะมันเป็นห้องใหญ่อันดับ2ของบ้าน ณ ปัจจุบันก็คือเอาไว้ถ่ายงานก่อนเพราะว่าแสงสวย แล้วก็ทรายกะว่าส่วนไหนที่ไม่จำเป็นต้องติดม่านก็จะไม่ติดให้แสงมันเข้า นี่ห้องนึงอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็อาจจะทำเป็นห้องนอนแขกอะห้องเล็กอะเผื่อแบบว่าในอนาคตพ่อแม่ต้นหรือพ่อแม่เราอะไรเงี้ยป้าอาโกอะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าอาจจะขึ้นมาธุระกรุงเทพหรือว่ามาหาหมออะไรแบบเนี้ยนะคะ จะได้นอนนี้ได้ อันนี้ละ มายืนส่องอะไรกัน ที่นอนใต้บันได เฮ้ยทุกคนเราเข้ามาได้อะ
โอ้โห
ไม่หัวนี่เห็นป่ะ ความสูงคือหัวหนูไม่ถึง ใช่อันนี้คือ master bedroom ของหนู มุมเนี้ยห้องตัวอย่างอ่ะคือ walk in closet เจอแล้ว marking แรกนะคะ เขาก็เข้ามาตรวจอะไรกันนะคะ อุปกรณ์เข้ามาดูนะคะทุกคน marking <laughs> มาแล้ว อันนี้คือจุดที่เราเห็นตั้งแต่วันที่เราเข้ามาดูบ้านแล้วเราว่ามันคือน้ำซึมหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่รู้แปะแล้วหนึ่ง
มันเป็นอย่างนี้ไงเห็นป่ะ
โอ้โห คุณ ช่วยด้วย น้ำรั่วจ้า ติดตั้งไม่เสมอกันด้วยนะคะ ถ้าให้มาดูเองก็คือไม่รู้เรื่องค่ะ สายตาทั้งเอียงทั้งสั้นทั้งงง และไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้น นี่คือสาเหตุที่เราควรจะจ้างบริษัทที่เขารับตรวจบ้าน แล้วเราก็มาช่วยตรวจด้วย ให้เขามาเลย ไม่ต้องพยายามไปตรวจเองคนเดียว เพราะแม่งมันยิบยับมาก แล้วก็อย่างหลังคาเงี้ยที่เราขึ้นไปไม่ได้ เขาต้องมีโดรนบินขึ้นไปดูไปถ่ายรูปเจาะลงมา
พวกหลังคาพวก
เราเจออีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตรงโน้นไม่น่าจะมองเห็นน้ำรั่ว ฝ้าเป็นตุ่มๆเลย อันนี้นะคะ โถงชั้น3เรารู้สึกว่าแบบมัน มืดมากเลยทุกคน คือในกล้องอาจจะสว่าง แต่ว่าของจริงคือมืด นี่นะคะ มันจะเป็นตู้ไฟทุกคน แต่เดี๋ยวเราคิดว่าในอนาคตน่าจะเอามาชั้นอะไรมาวางได้ ทำให้มันเป็นแบบตู้รองเท้า แต่ตอนนี้จะให้ทุกคนดูนะคะ สิ่งนี้ได้เกิดขึ้น ขอโทษค่ะ แต่มันดำมาก เหมือนเพนกวินเลย
ถ้าเดินเพนกวินนะจะเดินตามจิต
ไหวไหมเนี่ย แพ้ไปแล้วหนึ่งนะคะ ไม่ไหวแล้วไม่มีที่นั่ง ดูความทุ่มเทนะคะ
อันนี้ก็เริ่มเป็นสนิมแล้ว
สนิมก็มา ร้าวด้วย สนิมด้วย น้ำซึมด้วยจ้า
แล้ว
หรอ ร้าวเละเลย
อุ้ยลา
อ๋อล้าวแล้วก็ไอ้นี่ด้วยครับ
ลาด้วยใช่ไหมคะ
ความชื้นด้วย
ขีดยาว
โอ้ my god
ช่วงนี้ต้องเรียกว่าสายโหดตรวจบ้านนะครับเลาะออกให้หมด
เนี่ยเป็นลาพี่ชาย
โอ้ยน่ากลัว
เราเห็น
คุณมุกกุมขมับแรงมาก กุมอย่างแรง เมื่อกี้คุณมุกเขาถามเราว่า เจ้าของบ้านรีบรับบ้านไหมคะ เราบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวจะคลอดเดือนมิถุนาแล้วน้องโบนัสเขาเอามือขึ้นมากุมขมับเนี่ยยังกุมไม่หายเลยทุกคน เจ้าของกิจการเกี่ยวกับเบเกอรี่นะคะ เขาก็เดินมาสำรวจงานตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเห็นไหมคะมันมีฝ้านะคะ มันไม่ควรมีเพราะว่าของมันยังไม่เคยใช้งานเลย แล้วมันอยู่ตรงนี้เฉยๆ มัน leak
มันลีคค่ะมันน่าจะมีจุดไหนสักจุดที่ทำให้
มัน leak ฝ้าขึ้นด้านใน
อากาศมันเข้าไปข้างในเนาะพออากาศเข้าไปความชื้นมันก็เข้า
อ่ะ จบแล้วจ้ะไมโครเวฟตัวนี้นะคะ
ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวค่ะ
เฮ้ยทุกคน เราอ่ะก็คิดว่าการตรวจบ้านมันต้องเตรียมใจมาประมาณนึงใช่ไหม เพราะอย่างพี่ไปกับน้องรักอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบบ้านเขาก็แบบ500จุดอะไรเงี้ย แต่พอมาเจอของตัวเอง โอ้มันเยอะจริงๆว่ะ คือมันแบบมันมีทุกจุดนี่ขนาดเรารู้สึกว่าโครงการมันก็ดีประมาณนึงอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่โทษเขาหรอกนะเพราะว่าทุกบ้านมันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วมี defect เวลาที่เราจะแบบตรวจรับอะไรแบบเนี้ยแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตไงไม่ควรตรวจเองจริงๆนะคะควรมีบริษัทช่วยตรวจ เนี่ยทุกคนแล้วใครจะมาตรวจบ้านเองเป็นไปไม่ได้เราเดินทางกันมาถึงช่วงเย็นแล้วนะคะเวลาในการตรวจบ้านก็คือใช้เวลาประมาณ4หรือ5ชั่วโมงค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ทรายก็เลยพาน้องโบกับน้องทิโน่เนาะมาดูบ้านตัวอย่างเพื่อแบบเหมือนเป็นไอเดียนิดนึงในสิ่งที่ทรายอยากได้เพราะว่าทรายจะให้น้องทำ interior ให้ด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยมาดูกันก็ episode นี้น่าจะจบประมาณนี้นะคะก็คือเรามาตรวจบ้านนะคะแต่ว่าตรวจบ้านมันจะไม่จบในครั้งแรกค่ะสิ่งที่เราเจอคือมันเยอะมากเราต้องให้ช่างของโครงการเขาเข้ามาเก็บเนาะอีกเยอะ <laughs> อีกหลายรอบแล้วน่าจะมีตรวจบ้านครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4อะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น process ปกติยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย